ข่าวลือกำลังกระจัดกระจายอยู่ว่านิวเคลียร์ หรรษาดาราสาวที่มีชื่อเสียงในวงการบันเทิงไทยกำลังเดินหน้าในชีวิตโสดอีกครั้ง และการประกาศนี้ก็ได้รับความสนใจจากแฟนๆและเพื่อนในวงการทันที นิวเคลียร์ได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอว่า โสดแล้วค่ะ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการแสดงออกที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและความสุขพร้อมกับคำพูดที่แซ่บและเต็มไปด้วยพลังชีวิต แต่ไม่เป็นไรไปกันต่อ หมายถึงชีวิตอปีนี้มันปีอะไรของข้าเนี่ย สุดๆไปเลย การประกาศนี้เป็นการยืนยันให้เห็นว่านิวเคลียร์ยังคงเดินหน้าในชีวิตโดยไม่เคยหยุดนิ่ง และความสนุกก็เริ่มต้นตรงที่นี่ พี่สาวสุดซี้ของเธออุ้ม ลักขณาทันทีที่เห็นข้อความก็รีบคอมเมนต์แซวว่า จุดประเด็นให้ข้าเตรียมจ่อใหม่ ความสนุกสนานและความสนิทของพี่น้องทั้งสองก็ทำเอาแฟนๆต้องยิ้ม และฮือฮาไปกับการแสดงออกของพวกเขา แต่ที่น่าสนใจคือการประกาศสถานะโสดนี้ก็มาพร้อมกับความเข้มแข็ง และทัศนคติที่เต็มไปด้วยความบวกต่อการเดินหน้าในชีวิตของนิวเคลียร์หลายคนพูดถึงความเป็นตัวของตัวเอง และการเดินหน้าในชีวิตของเธอที่ยังคงเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นแม้จะผ่านเรื่องราวหนักๆมาในปีที่ผ่านมาแต่เธอก็ยังเดินหน้าไปด้วยรอยยิ้ม และความเชื่อมั่นในตัวเองอย่างไม่หยุดนิ่ง โพสต์สั้นๆ แต่มีอิทธิพลที่สำคัญมันทำเอาแฟนๆ ต้องหัวเราะ และรู้สึกภูมิใจในสาวนิวเคลียร์ พร้อมกับความสนุกสนานจากความสนิทของพี่น้องทั้งสองทำให้โพสต์นี้กลายเป็นประเด็นที่พูดถึงกันอย่างกว้างในโลกโซเชียลทำไมถึงเกิดการประกาศสถานะโสดอีกครั้ง ความเข้มแข็ง และความเชื่อมั่นของนิวเคลียร์จะนำเธอไปสู่ทิศทางใด อนุญาตให้เราเฝ้ามองกันว่าความรักและความสุขจะเกิดขึ้นอีกครั้งกับสาวนิวเคลียร์หรือไม่ และเหตุการณ์นี้ก็เป็นการเปิดโอกาสให้เราได้พูดถึงการเดินหน้าในชีวิต และการเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่คุณคิดว่าอนาคตของนิวเคลียร์จะเป็นอย่างไรต่อไป